เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ อีกเหตุการณ์หนึ่ง ระหว่าง present perfect tense นะคะ versus past simple tense สอง tense นี้ว่าความแตกต่างของ past เนี่ยแตกต่างอย่างไร เดี๋ยวจะได้นำไปใช้ด้วยนะคะ present perfect เนี่ยเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้นะเราจะไปทบทวนนะคะ past simple tense ออกข้อสอบไหมออกค่ะ เพราะว่าเป็น tense ที่ใช้เยอะมากเลยนะคะ ทีนี้ครูทบทวน เราเรียนไปแล้วใน Unit 6 นะคะ Unit ที่ 6 ครูจำได้ Was the game exciting? เรียนไปเรียบร้อยแล้ว ครูถามว่า past simple tense ใช้กับเหตุการณ์อย่างไร ครูถามนักเรียนครูทบทวนด้วยนะคะ ใช้กับเหตุการณ์อย่างไร แต่ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วเป็นยังไงต่อล่ะคะ ลองคิดดูซิ และสิ้นสุดลงแล้ว เกิดขึ้นในอดีตและเหตุการณ์นั้น สิ้นสุดแล้วเมื่อไหร่ ตอนที่พูดใช่ไหม ไม่ใช่เมื่อไหร่ล่ะคะ ในอดีตนะ ใช้กับนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และสิ้นสุดลงแล้วในอดีต เกิดขึ้นในอดีต เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในอดีต ปัจจุบันมีไหมไม่มี ไม่มีผลของการกระทำนั้นอยู่นะคะ ไม่เหมือนกับ present perfect นะคะถามต่อไป รูปนะรูปประโยคในโครงสร้างของ past simple tense นะที่ควรจดจำประกอบด้วยอะไรบ้าง โครงสร้างของ past simple tense ถ้าพูดถึงโครงสร้างปุ๊บต้องนึกถึงประโยคบอกเล่าก่อนเลย ว่าโครงสร้างของ past simple tense เนี่ยประกอบด้วยอะไร นักเรียนปลายทางก็ต้องนึกด้วยนะคะ เราเรียนไปแล้วใน unit ที่ 6 Was the game exciting? โครงสร้างประกอบด้วยอะไร โครงสร้างบอกแล้วว่าถ้าพูดถึงโครงสร้างปุ๊บต้องนึกถึงประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่ามันต้องขึ้นต้นด้วยอะไรก่อนเหมือนกันทุกโครงสร้าง subject ใช่ subject บวกอะไรคะ บวก verb หรือกริยาช่องที่ ก็ตอบมาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะตอบผิดตอบถูกก็ว่ากัน subject บวกกริยาช่องที่2หรือ verb ช่องที่2เพราะนั้นเห็นความจำเป็นหรือยังที่ครูบังคับให้นักเรียนท่อง ต้องจับต้องท่องจำด้วยไม่ท่องจำก็ทำไม่ได้นะกริยา3ช่องเราเป็นเบสิกนะคะเป็นพื้นฐานง่ายๆมีแค่51คำจริงๆเรามีเป็นร้อยๆนะอันนี้แค่51คำและอาจจะมีคำบอกเวลา ที่แสดงถึงอดีตด้วยก็ได้ เช่นคำว่าอะไรบ้าง คำแรกเลยยอดนิยม มีอภิญญาบอกแล้วว่า yesterday หมายถึงอะไรคะ yesterday นะจดไปแล้วเรียนแล้วก็จดอีกจดไปแล้วก็จดอีกนะคะ บอก10ครั้งก็จด10ครั้ง yesterday แปลว่าเมื่อวานนี้มีคำอะไรอีกนอกเหนือจาก yesterday ใครบอก tomorrow ใคร tomorrow แปลว่าพรุ่งนี้มันถึงหรือยัง ยัง yesterday เมื่อวานนี้เสร็จไปหรือยังเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้ยังไม่ถึงนะคะ เรียนบอกครูว่าขึ้นต้นด้วยคำว่า last last นะเช่น last week นะ last อะไรก็ได้ last week สัปดาห์ที่แล้ว last month เดือนที่แล้ว last Monday จันทร์ที่แล้ว last weekend สัปดาห์สุดสัปดาห์ที่แล้วขึ้นต้นด้วย last เมื่อไหร่คำนั้นแน่นอนเลยนะคะหรือมีอะไรอีกไหม มีอีก แค่นี้ยังไม่พอค่ะ มีอีกนึกอีกสักคำหนึ่งสิคะ เคยสอนไปแล้วด้วยใน unit ที่6หาเจอไหมนักเรียนปลายทางลองเปิดสมุดของตัวเองดูนะคะ unit ที่6มีคนตอบถูกต้อง ago ago แปลว่าล่วงมาแล้ว เช่น 2 months ago ไม่ต้องบอกครูว่าลืมแล้วก็ครูก็รู้แล้วว่าลืมถ้าไม่ลืมต้องตอบครูได้นะคะ มีหัวหน้าชั้นเนี่ยเปิดดูเจอพอดีบอกครูว่า ago เบาๆนะคะเผอิญครูได้ยิน ago แปลว่าผ่านมาแล้วล่วงมาแล้วเช่น 2 months ago 2 months แปลว่าอะไรคะ 2 months 2 เดือน ago ผ่านมาแล้ว คำว่า2 เดือนผ่านมาแล้วเกิดขึ้นหรือยัง นะ 10 years ago 10 ปีผ่านมาแล้ว 10 ปีล่วงมาแล้ว เกิดขึ้นหรือยังคะ เพราะนั้นจำไว้เลย 3 คำนะจำไว้เลยนะ มีคำว่าอะไรด้วย เป็นหลักๆเลย yesterday คำต่อมา last แล้วมีคำนามตามข้างหลัง แล้วมีคำว่า ago มีจำนวนเวลาบอกไว้ข้างหน้านะคะ อย่าง yesterday นักเรียนอาจจะเจอรูปนี้ก็ได้มีคำขยายไหม yesterday morning แปลจากหลังไปหน้า เมื่อไหร่คะ เช้าวานนี้ ถามว่าเช้าวานนี้ผ่านมาแล้วหรือยัง ได้นะคะเหมือนกันนะ last week อาจจะเปลี่ยนเป็น last อื่นแบบที่อธิบายไปแล้ว last year last weekend last Monday แต่มีคำว่า last เนี่ยนะเป็นหลักอยู่นะคะ ส่วน ago อาจจะบอกว่าเห็นไหม 2 years ago มีคำข้างหน้าบอกจำนวนวันเดือนปีลงไป 2 days ago 2 วันผ่านมาแล้ว one month ago a month ago 1 เดือนผ่านมาแล้ว อันนี้จำเป็นนะคะนะจำเป็น ส่วน tense พวกนี้นักเรียนไปหาอ่านได้ในหนังสือไวยากรณ์ทั่วไปในห้องสมุดก็มีนะเป็นพื้นฐานนะคะ